สวัสดีครับผมณรงค์ศักดิ์โพธิ์มณีนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สอบถามมาว่าเวลาลงวิดีโอแล้วมันไม่ผ่านมันขึ้นแดงๆเงี้ยทำไงนะครับเรามีวิธีแก้ไขนะครับ อ่าดูนะแดงๆนี้คลิกเข้าไปเลยครับไม่เป็นการเสียเวลานี่เนื้อหานะ เนี่ยเขาก็จะบอกเลยครับผลิตภัณฑ์หรือบริการวิดีโอนะครับไม่สอดคล้องกันนะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับดูเพิ่มเติมก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยไปแก้นะครับเขาก็จะมีคำแนะนำใช่ไหม ชื่อกับวิดีโอไม่ตรงกันไง นะครับแล้วก็ไปทำให้ผิดกฎของ TikTok นะครับ เห็นไหม นโยบายเนี่ยดูข้อความไม่สอดคล้องกับวิดีโอทีนี้เราก็ไปแก้ที่ครับเนี่ยไปที่วิดีโอ แก้เลยครับไปแก้ซะ นี่ นี่ก็เป็นงานที่ผมทำไว้เนาะอันนี้ก็ตัวอย่าง เนี่ยตัวอย่างผม อ่าเห็นไหมครับ อ่านี่ก็ต่างนะครับ ทีนี้ทำไงให้ผ่านอ่าวิดีโอวิดีโอนี่ผมเอารูปภาพมาแปะๆนะเนี่ยคนก็ดูเยอะเลยแหละนะ ทีนี้ไปดูนะครับ ชื่อโฆษณาเนี่ยข้อความนะครับข้อความอาจจะผิดกฎนะ ขายตรงสะดวกซื้อเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วผิด เนี่ย ผมก็ปิดเขียนใหม่เลย อืม เอางาม แม้อยู่บ้าน งานออนไลน์ทำได้แม้อยู่บ้าน นะครับก็เอาคำ ที่มันดึงดูด ไม่สต็อป สินค้า มี ที่ปรึกษา ให้ฟรี นะครับนี่ ก็โอเคนะผมก็เปลี่ยนแค่ข้อความนะครับข้อความคือหนึ่งไม่เกี่ยวกันประมาณว่าลดน้ำหนัก นะครับ เผาผลาญช่วยได้งานออนไลน์ซื้อขายเงี้ย ไอ้ไอ้พวกอะไรนะ ได้เงินจริงอย่างเงี้ยนะครับก็ลองบันทึกนี่บันทึกเลย นะครับแล้ว TikTok เขาก็จะเอาไปตรวจด้วย robot นะครับ นะถ้าแคมเปญเราใช้งานนี่ผมหยุดนะครับ บางอันก็ผ่านเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ผ่านผมดูนะ เวลาแก้ไขนะครับเนี่ย นะครับ ก็รอเขาอนุมัติเนี่ย นะฮะเรียนรู้ปรึกษาได้ที่นี่งานออนไลน์นะ อันนี้คือผ่านนะครับ ก็คือข้อความไม่มีคำว่าลด แลกแจกแถม นะครับ ได้เงินจริงพวกนี้นะครับ ก็ลองไปดูลองไปปรับไปเปลี่ยนดูนะครับ ก็นำสิ่งดีๆมาเกี่ยวกับ TikTok สงสัยก็สอบถามผมได้นะครับอ่าสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากช่องนะฮะ เข้าไปดูด้วยนะงานออนไลน์ทำงานผ่านเน็ตทำงานที่บ้านนะฮะเป็นที่ปรึกษานะครับ ก็มีข้อความดีๆเนาะก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมได้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ครูหนุ่มสอนออนไลน์ธุรกิจออนไลน์งานออนไลน์นะครับ ฝากกดติดตาม นะครับ Subscribe นะฮะ แล้วก็จะนำวิดีโอดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ